สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องไก่พาม่วนพาเพลินครับ วันนี้ก็จะพามาดู ช่างมาทำโต๊ะโต๊ะทำกับข้าวให้ครับ ช่างประจำบ้านครับ ช่างแบบบ้านๆเราเนี่ยนะครับ
ไปอีกตกไปอ้วนมาก
อยู่ไสเนี่ยเหลิมมาแล้วเรามาแล้วเราเราเฮ็ดอีหยังอีกดอกครับนี่หั่นเฮ็ดกระท่อมอีหยังอีกดอก
โอ้ต่อท่านอีกนั่น
เออเออ
แม่นคนว่าเฮ็ดเฮ็ดอีกแม่นต่ออีกต่ออีกงานเราเอาอีกแล้วงานตะวันเอาอีกแล้วงานหนึ่ง
เออ
สองงาน
เป็นกระท่อมน้อยบ่
เฮ็ดมองมองกันดิ
อันขอนไม้หลายๆหั่นน่ะ
ครับมองเรามองมองว่านี่ละมองแล้วขึ้นนะ
อืม
อันอันกระทบอันอันนี้ก็ได้อันมองมองนางกินกาแฟอีกมองหนึงอ่ะ
<laughs>
โอ้ที่เจมองกินกาแฟหลายซะเนาะวะ
อืม
ว่าอยู่ที่หลายซะเนาะกาแฟนี่เนาะวะ
เออเอาจนเบิดไม้พู้นละไม้บ่ได้เบิด
พอเนี่ยพอสั่งเด้
เออ
ได้ได้ได้เล่าเด้อืมจะนายสั่งต้องเฮ็ดเด้อืม
ทนายไปทางไหนน้อมื้อนี้
ปวดว่าอยู่เจ้านายเจ้าเจ้านายไก่ท่านเพิ่นว่าเจ้านายผมผู้ผู้ติ๋มท่านเพิ่นว่าเจ้าอ้วนว่า
<laughs>
อ๋อ
ลูกน้องกรีดยางเพิ่นเด้
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ผู้ผมมีเจ้านายเนาะวะ
เออ
ผมว่าอยู่หัวพอใจเพิ่นอ่าคือหลายเจ้านายแท้เนาะวะ
เออ
เจ้านายเป็นเจ้านายเจ้าคนบ่ได้บ่เยนี่วะคือสิโอ้คือที่เยนี่วะ
เออ
อ่าได้อยู่เพิ่นว่าแต่ว่าวันเพิ่นคนคนคนถาคำสั่งลูกพี่เด้
ถ้าคำสั่งอั่น
คำสั่งเอาทางสี
<laughs> สังกะสี
อ่าต้องอันเท่ากัน
เออ
เขาเขาก็บอกแล้วหนูยังบอกแล้วตัวอ้วนพ่อไปเอาธนาคารบอกไปเอาอยู่วันเขาเอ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 า
อืม
คนคนกล้ามาเอาคนย่านย่านยังย่านหนึ่งมูนี่มูเดียวอยู่มูนอกว่ะ
อืม
คือเจ๊ขนาดน้องเหลือมไปเอาไปเอามาให้ผมอยู่หน้าท่านนอก
อืม
เดี๋ยวเองตัวว่ะใครไปเอาเขาจะได้เบิดทั้งสีว่ะเขาจะว่ายังวะทั้งสีว่ะ
อืม
นี่แหละช่างไปเอา
บ่พอก็เอามาใส่ให้มันพอตั่วแผ่นเดียวหนึ่ง
อ่าบอกไว้แห้งเนาะ เขายังว่าเราล้มคนคนยกกบอยู่ยังว่าอยู่นี่นี่ เอากบมาใส่ดีบ่ยังว่าง่าย
มันสิไปใส่มาใส่ว่าเรากบมาใส่
ง่ายเจ้าเอ้ย เขาบอกอะไรว่าสิว่ากบมาใส่จริงเดียวยี่นี่วะ
เออ
ผมว่า ผมก็ไม่ได้ไปใส่มาใส่หัวมันมันแม่นเฮ็ดให้ตัวว่างป่วยว่างนั้นซื่อๆว่ะ
เออ
บ่ได้เฮ็ดคักจนมันแม่นเฮือนว่ะ
เออ
คันเฮือนอาจจะเอามาเฮ็ดให้เพิ่นอยู่อยู่นี่ล่ะว่ะ
เฮ็ดเฮ็ดหม้องนั่งเล่นซื่อๆดอก
เพิ่นยังว่าว่านนี่อัน เราล้มไปซื้อควายมาที่เหรอเพิ่นว่าเจ้ามีเจ้ามีลูกหมูอยู่ เพิ่นว่า เจ้ามีลูกหมูอยู่วันเจ้าก็เอา เพิ่นว่าเจ้าก็เอามาพลอยเอามาหาออกเพิ่นว่า โอ้มันบ่แล้วง่ายหรือว่า เอาพลอยมาหาเอ็นเอ็นออกกินอยู่นี่บ่อยู่นี่วะ
เออ
มันก็เบิดมือแล้วมันผมก็บ่แล้วง่ายแล้วบัดนี้วะ ง่าย เฮ็ดให้มันงามเนาะท่านเพิ่นว่า ถ้าบอกว่าผมเสียวเขาก็ตัวมันแน่นวะ
เออ
มันบ่ได้ว่าได้วะ ถ้าของคนหัวหน้าอ้วนก็ได้ งามเนาะเพิ่นว่า แม่นแล้ววะ
มันก็งามอยู่แล้วมันนั่น บ่ไปไสมาไส
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับให้ช่าง ทำโต๊ะก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเสร็จแล้วจะรูปร่างจะเป็นยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ